นี่นะคะ ป้ายของพวกเรา โอ บี เอ็กซ์ North Carolina ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Watson Lake ที่ yukon ประเทศ Canada นะคะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาแขวนป้ายนะคะ เอ๊ะไม่รู้มันมันเหมือนมันกลับหลังนะคะ แขวนป้ายทะเบียน อันนี้ไม่ใช่ทะเบียนจริงนะคะทุกคน โอ บี เอ็กซ์ North Carolina นะคะ ที่นี่นะคะเป็นจุดที่ทุกคนที่จะไปอลาสก้าหรือว่ากลับจากอลาสก้านั่นคือต้องก็จะมาแขวนอะไรสักอย่างเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณได้ไปอลาสก้ามาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะแขวนป้ายของเรานะคะ ซึ่งป้ายอันนี้นะคะอยู่ที่หน้ารถเราตลอดเวลาที่เราเดินทางนะคะ ทุกคนตั้งแต่พวกเราเเดินทางด้วยรถบ้านคันนี้มานะคะ ทุกคนแล้วก็เราจะมาเขียนชื่อแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปแขวนกันนะคะ มาค่ะ นี่ก็จะเขียนชื่อแล้วก็น่าจะเป็น Summer สองพันยี่สิบสาม นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะไปแขวนกันนะคะ นี่คือเอ่อ Alaska trip เราก็ complete นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจุดที่เราจะแขวนป้ายกันนะคะ เยอะมากนะคะก็แล้วแต่ว่าใครจะแขวนอะไรนะคะ ว่าติดอะไรไว้นะบางคนก็เป็นป้ายชื่อ บางคนก็เป็นป้ายเมือง ป้ายลายเส้นของรถนะคะ นี่ค่ะโหเยอะมากๆค่ะ ทุกคน คือมันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปอลาสก้าหรือว่ากลับจากอลาสก้าคุณต้องมาหยุดจุดนี้ เพื่อจะมาทำสิ่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าคุณไปอลาสก้ามาค่ะ ว้าว So let's let's walk inside a little bit, baby. <laughs> อันนี้บางคนแขวนนี่ค่ะ ฝา ฝาชักโครกค่ะทุกคน yes มีป้ายชื่อมีแบบเยอะมากนะคะ สารพัดสารเพค่ะทุกคนก็คือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ค่ะ <laughs> Alright ตามคุณล็อกกี้ไปค่ะกำลังหาป้ายนะ เอ้ยหาจุดที่จะแขวนป้ายเราอยู่เนาะเยอะมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ยังหาจุดไม่ได้นะคะ ว่าเราจะหยุดอยู่จุดไหนนะคะแต่ว่าเดินดูบรรยากาศรอบๆค่ะเยอะมากๆนะคะ ก็คือเอาเป็นง่ายๆ คือทั่วโลกอะค่ะ ทุกคนที่มาทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมาผ่านมาแถวนี้นะคะ นี่คือเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คที่ต้องทำเลยนะคะ ที่ต้องมาหยุดจุดนี้ค่ะ ไม่ว่าจะก่อนไปหรือฮะอย่างอันนี้นะคะวอชิงตันค่ะ ก็คือเขาทิ้ง license plate ไว้เลยนะคะอันนี้ทะเบียนรถนะคะ เมืองค่ะ อันนี้ เยอะมากๆค่ะ แล้วแต่ว่าคุณจะแขวนอะไรนะคะ You find a spot, honey?
You wanna put it in here sideways like this?
So no, I don't like it.
I think you would. Let's do these.
หาจุดที่จะ แขวนป้าย
Here you go.
ยากมากค่ะ ด้วยความที่มันเยอะนะคะ มันไม่รู้กี่พัน แบบ license plate หรือว่ากี่ กี่ร้อย กี่พัน กี่หมื่นนะคะ ทุกคนเยอะมาก ๆ ค่ะ See something? No?
You're better off getting it on this side
Okay.
because the sunny side will fade it out much sooner.
โอเค เจอแล้วค่ะทุกคน จุดที่เราจะแขวนป้ายนะคะ We found the spot.
I like it.
You like it? Alright.
Yeah.
นี่นะคะ ป้ายของพวกเรา โอ บี เอ็กซ์ North Carolina ค่ะ Here you go. One more right here. Here we go. Mission complete, baby. We've been to Alaska summer twenty twenty-three นะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แขวนป้ายกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับ North Carolina แต่ว่าเผื่อจะถึง North Carolina ก็น่าจะไปปลายเดือนตุลานะคะ ทุกคน เราจะหยุดเที่ยวหลายที่อยู่นะคะ ที่ Canada นะคะทุกคน เป็นพันๆป้ายนะคะ ที่ Watson Lake ที่ Yukon ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณไปอลาสก้ามาหรือว่ากำลังไปอลาสก้านะคะ เขาก็จะมาหยุดจุดนี้เพื่อจะมาแขวนป้าย แขวนชื่อ แขวนนู่นนี่นั่นเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นความทรงจำค่ะทุกคน นี่ค่ะ ป้ายเยอะมากๆค่ะ ของพวกเราก็แขวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ